สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผม bomzaghi4 นะครับในคลิปนี้เนี่ยขอกลับมาในช่วงของกอดคอคุยนะฮะช่วงกอดคอคุยก็เป็นการคุยกันชิลๆนะฮะอาจจะมีการเล่นเกมทายนักเตะหรือว่าทำคลิป คิว แอนด์ เอ ไปนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะฮะผมจะมาถกผมจะมาคุยนะฮะเรื่องของที่เป็นประเด็นหลักๆนะครับอยู่ในวงการ PES สองพันยี่สิบ ของเราณตอนนี้นะฮะมีหลายคนทักแชทมาสอบถามมีหลายคนคอมเมนต์สอบถามที่ใต้คลิปต่างๆรวมถึงในกลุ่ม Facebook ของเราบนแฟนเพจต่างๆเนี่ยมีคำถามเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะนั่นก็คือเรื่องของ นักเตะของเราจะเป็นยังไงนะครับนักเตะเก่งๆของ เราเนี่ยไม่ว่าจะ
Well, we have the most perfect day for you.
เป็น Featured Player การ์ดสีม่วงนะ ครับ Iconic Moment การ์ด
A warm hello in every sense of the word.
สีชมพูที่แต่ละคนเนี่ย
The sun is out and football has
ก็ลงทุนเติมเงิน สุ่ม ได้มาแล้วเนี่ย
a special place on this most idyllic of days.
มันจะหายไปเหรอใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด มันจะถู กลบหรือเปล่า
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
ใน PES สองพัน ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ในคลิปนี้เนี่ยผม จะมาคุยมาถกเรื่องนี้แล้วก็
and it means so very, very much.
ท่านผู้ชมก็ตั้งใจฟังไปนะฮะ
The scene could not be more beautiful.
เป็น เป็น เป็นแนวทางนะครับ ในการเล่นของท่านผู้ชมต่อจากนี้ไปแล้วกันนะครับอ่ะ
Excellent to look at. Has a hit! Marvellous goal!
ก่อนอื่นเรามาทำความ เข้าใจกันก่อนนะ
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
ครับนักเตะในเกมนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น การ์ดนะฮะ ซึ่งมีการ์ดอยู่
They have a habit of making their presence felt,
ห้าประเภท ในเกมนี้นะ PES สองพัน ยี่สิบ นะ
and here we are, early stages.
อันที่หนึ่งก็เป็น Base Player ครับ พื้นหลังจะ
He struck one, and he looks hungry for more.
เป็นสีเทาอ่าสีฟ้านะครับผม Base Player ก็เป็นนักเตะปกติเวอร์ชัน
Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goal keeper's nightmare.
ปกตินะ ฮะ อันที่สอง คือ Carry Over Player ครับผมเป็น
It's, it's clear that the keeper was excited by his defence, and by the time he picked up the flight of that, it's too late.
พื้นหลังสีเทานะ Carry Over Player จะ คล้ายๆกับ Base Player นะฮะแต่ว่า จะ drop ความสามารถลงนะฮะ เพราะว่าฟอร์มของนักเตะจะเป็นแค่ฟอร์ม C เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเมื่อเอาไปขายนะครับผมจะได้ราคาดีกว่า Base Player นะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ชดเชยตั้งแต่ PES สองพันสิบ
Inter Milan have an early lead.
เก้า นะครับใครที่เพิ่ง เล่นใน PES สองพันยี่สิบอาจจะไม่มีการ์ดสีเทาหรอกนะ
Good start.
อันที่สามนะครับก็เป็น Featured Players นะครับผมเป็นพื้นหลังสีม่วงนะครับ Featured Players เนี่ยก็จะเป็นนักเตะกิจกรรมเนาะเปิดใช้ทองเปิดขึ้นมาแล้วก็ได้ตัวความสามารถก็จะ
Neymar
เก่งกว่า Base Player อันนี้ผมพูดคร่าวๆแล้วกันนะ
whipping one in.
เพราะบางคนรู้อยู่แล้ว อันที่สี่นะครับผมก็เป็น Legend Players นะครับการ์ดสีเหลืองนะครับผมก็เป็นนักเตะตำนานนะฮะ
Son Heung-min tries to get it forward quickly.
และอันที่ห้านะครับผมก็เป็น Iconic Moment นะ ครับการ์ดสีชมพูนะฮะพื้นหลังสีชมพู
Can get that clear.
อันนี้ก็เป็นนักเตะตำนานเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเก่งกว่า Base อ่าจะเก่งกว่า
Lenny
Legend Player การ์ดสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีค่าพลัง buff สโมสรพิเศษนะครับเมื่อใส่ชุดโมเดลของสโมสรต้นสังกัดเขาก็จะมีความเก่งขึ้นอ่ะอันนี้คือการ์ด
goes long.
การ์ดนักเตะในเกมนี้มีมีอยู่ห้า
Wan-Bissaka goes looking.
สี่ห้าการ์ดนะครับเมื่อท่านผู้ชมรู้อย่างนี้แล้วนะฮะเรามาดูกันว่า
Yao Qin. Boateng.
การ์ดแต่ละอย่างเนี่ยใน PES สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นยังไง
Boateng
เพื่อ ให้มี
head towards goal, and it's been given goes for goal!
การ เปรียบเทียบนะฮะผมจะเปรียบเทียบ
In it goes!
ตอนที่การเปลี่ยนถ่ายจาก PES สองพันสิบเก้า ไปเป็น PES สองพันยี่สิบ
No space, no problem.
ที่ผ่านมานะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
You just cannot stop him.
อ่ะ เรามาไล่กันทีละ อย่างครับ
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had it where they wanted, yet somehow he's won the scoring position where he didn't see him
ถ้าเป็นการ์ด พื้นหลังสีฟ้าหรือ Base Player นะฮะตอน สองพันสิบเก้า ไปเป็น สองพันยี่สิบเนี่ย
Really business.
มันจะมีนักเตะ บางกลุ่มนะครับผมที่ ไม่ได้ไปต่อใน PES สองพันยี่สิบ มีนักเตะอยู่ สาม กลุ่มนะ คือนักเตะที่มีอยู่ใน PES สองพันสิบเก้า แล้วไม่ได้ไปต่อใน PES สองพันยี่สิบ มีอยู่ สาม กลุ่ม อันที่ หนึ่ง ก็คือนัก เตะเสียชีวิต
Besiktas have the equaliser and we're all square.
เนาะ นักเตะเสียชีวิตก็จะไม่มีในเกมอีกแล้วนะครับ
Oh, look, Peter, who knows what's about to happen from here?
อันที่ สองนะครับผมคือ
Uh, I doubt this will be the...
เอ่อ นักเตะแขวนสตั๊ด นะนักเตะแขวนสตั๊ดแขวนถุงมือนะฮะอย่างเช่น
Lukaku! Oh, that's a fine save!
ปีเตอร์เช็คเนาะสมัย PES สองพันสิบเก้า ไป สองพันยี่สิบเนี่ยปีเตอร์เช็คก็แขวน
Lukaku simply didn't do anything wrong.
ถุงมือไปนะครับ หรือว่านักเตะ
He was thwarted by brilliance.
อีกประเภทหนึ่งที่ไม่มีต่อใน PES ภาคถัดไปนะครับก็คือนักเตะที่ไม่มีลิขสิทธิ์ต่อนะฮะ อย่างเช่นนักเตะที่ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับอย่างเช่น PES สองพันสิบเก้า ไป สองพันยี่สิบ ในช่วงต้นเนี่ยซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับผม
Boateng.
PES สองพันยี่สิบ ในช่วงต้นไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะเพราะว่า
Dele Alli with a good steal, well played.
เขาย้ายไปเล่นให้กับลีกในเมเจอร์ลีกของอเมริกานะครับก็เลยไม่มีลิขสิทธิ์นักเตะสามประเภทนี้เนี่ยนักเตะเสียชีวิตนะครับนักเตะแขวนสตั๊ดนักเตะที่ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับนักเตะประเภทนี้จะ
Mbappe. Now it's Lukaku. Oh, good interception.
ไม่มีในเกมต่อใน
And it's played forward.
PES ภาคถัดไปอันนี้ก็หมายถึงใน
And he's shown him a clean pair of heels.
PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะหลักการอันนี้หลักการเดิม
Son Heung-min has created one goal already.
ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีนักเตะเหล่านี้อยู่นะครับใน PES สองพันยี่สิบ
Mbappe.
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาเริ่มต้นกันที่
Mbappe!
Base Player การ์ดสีฟ้าก่อนนะ
Keeper's done ever so well.
ถ้าการ์ดสีฟ้านะครับผม
Mbappe really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
นักเตะที่ ไม่มีต่อไม่ได้ไปต่อใน PES สองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะสามประเภทที่ผมบอกไปนะครับผม เขาจะชดเชยนะฮะเขาจะชดเชยไม่ได้ถูกลบไปในสิ้นเชิงไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าชดเชยเป็นนักเตะตัวอื่น แบบสุ่มให้เรานะฮะแบบสุ่มให้เรานะอันนี้อันนี้การ์ดสีฟ้าก่อนนะ
Vida gets it away. Throw in.
แบบสุ่มให้เราซึ่งเป็น base player เหมือนกันอันนี้ base player ที่หายไปจะถูกชดเชยด้วย base player แบบสุ่ม
And it's Neymar. It's Neymar!
ด้วยสีบอลเท่ากันคุณมีสีบอลดำถูกหายไปนะครับเขาก็จะสุ่มสีบอลดำให้
Goal! Inter! They get themselves in front!
สีบอลเท่ากันตำแหน่งเดียวกันสุ่มให้นะครับผมเลือกไม่ได้นะครับสุ่มให้นะเอออันนี้คือ
That was glorious.
นักเตะที่ไม่ได้ไปต่อใน PES ภาคถัดไปนะ
Pinpoint accuracy.
อันนี้เราเท้าความจาก
You know what was notable in that, Peter, is the fact that he didn't try to blast it.
PES สองพันสิบเก้า ไป PES สองพัน ยี่สิบ อันนี้ก็คงเป็นหลักการเดียวกันตอน
He chose placement instead and delivered a peach.
PES สองพันยี่สิบ ไป PES สองพันยี่สิบ เอ็ด นะอันนี้คือนักเตะสามประเภทที่ไม่ได้ไปต่อแต่สำหรับนักเตะที่ได้ไปต่อใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอย่างเช่นนักเตะที่มีลิขสิทธิ์ต่อนักเตะที่ยังเล่นให้กับลีกที่มีลิขสิทธิ์นะฮะนักเตะที่ยังไม่ได้แขวนสตั๊ดอันเนี้ยอย่างเช่นเมสซี่เนี่ยน่าจะได้ไปต่ออยู่แล้วนะโรนัลโดเมสซี่อะไรเงี้ย อ่ะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมี base player ของโรนัล
Inter Milan go swing in.
โดเมสซี่อยู่แล้วได้ไปต่อใน
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
PES สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ เขา จะเปลี่ยนชดเชยให้
he's always the number one contender, and he's done it again.
เป็น Carry Over Player การ์ดสีเทาทั้งหมดเลย
Not get the better of his opposite number.
ทั้งหมด เลยทั้งหมดเลยนะย้ำว่าทั้งหมดเลยนะครับผมที่เป็น base player นะท่านผู้ชมตามให้ทันนะอันนี้อันนี้เท้าความจาก PES สองพันสิบเก้า ไป สองพันยี่สิบ นะน่าจะหลักการเดียวกันนะครับก็คือชดเชยให้เป็น carry over player เป็นการ์ดสีเทา
Okan Buruk.
เมื่อช่วงต้นเนี่ยผมบอกไปแล้วว่า Carry Over Player การ์ดสีเทาเนี่ยจะมีค่าความสามารถเท่ากับ Base Player ณตอนเกมเปิด ภาคปีนั้นนะฮะ
And here's Boateng.
เกมเนี่ยเขาจะมีการปรับปรุงระดับของนักเตะไปเรื่อยๆนะ อย่างเช่นอาโนตอนแรกๆจะเป็นบอลทองใช่ไหม
Final action of the first half.
ต่อมาจะ เป็นอาโนบอลดำ
Oh, a really good half of football.
แต่ว่า Carry Over Player ครับเขาจะเอาค่าพลังแล้วก็สีบอลณตอนเกมเปิด
Three goals just one separating them.
แรกเลยนะครับ
It's a bit of a hard one to call, Peter, isn't it?
เริ่ม เปิดเลยอะ
I mean,
ภาคนั้นอะ
from what we've seen
เออเป็น นักเตะคนนั้น
so far, both sides have provided ample evidence that
มีค่าพลังเท่าไหร่ ก็ Carry Over Player ตอนนั้นก็จะ fix ณตอนนั้นนะครับ
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
จะไม่ เปลี่ยนแปลงแล้ว แล้ว ก็ที่สำคัญคือ Carry Over Player เนี่ย ฟอร์มของนักเตะจะเป็นฟอร์ม
that the next one
C ทั้งหมดเลย
will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see
เมื่อนักเตะ ฟอร์ม C นะฮะ
how the teams come out for the next period.
เมื่อนักเตะ ฟอร์ม C เนี่ย ก็จะมีความเสียเปรียบ เวลาเอาลงไปเล่น
Well, it's still anyone's game, as, as both sides have shown they have goals in them.
มันก็จะเกิดการไม่ ฟิตบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมความสามารถก็จะ drop ลงไปนะครับ
As for the next one, should it arrive,
อันนี้ก็เหมือนกับทางโคนามิเขา
um, that may have a bigger bearing as to who emerges victorious.
บังคับไกลๆ ให้เราหานักเตะมาใหม่นะฮะ เพราะว่า
Inter Milan leading by one in a finely poised game.
carry over player เนี่ยสี เทาเนี่ยค่า พลังจะมีฟอร์ม C ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดเอาไปขายทิ้งจะได้
It is intriguing to watch.
ราคาดีกว่า
Go either way.
base player นะ อันนี้คือ carry over player นะ
The action has already resumed here.
เออ อันนี้คือ base player นะ base player ที่ได้ ไปต่อนะครับ ก็จะกลายเป็น
Here's Lukaku.
carry over player ตัวนั้นนะฮะ
Kaku.
แยกกันนะ แยกกันนะ ผมอาจจะพูดละเอียดละเอียดนิดนึงนะครับ base player ที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ นัก เตะที่ไม่มีลิขสิทธิ์
Son Heung shoots!
นักเตะที่แขวนสตั๊ดนักเตะที่เสีย ชีวิต ถ้าไม่ได้ไปต่อเนี่ย
It's broken loose.
เขาจะสุ่มให้เป็น base player
Skriniar.
สีบอลเดียวกันนะครับผม ตำแหน่งเดียวกัน แต่ถ้าเกิดนักเตะที่ได้ไปต่อ เขาจะ ไม่ได้สุ่มนะ
Neymar.
เขาจะเปลี่ยน ให้เป็น carry over player
Scoring skills have already been evident.
ตัวเดิม
Neymar!
อย่างโรนัลโด base player ก็เป็นโรนัลโด carry over player ไป อันนี้คือ base player ทีนี้มันจะเหมือนกับ
Lukaku
featured players ครับ
going for goal!
featured player คือการ์ดสีม่วงอ่ะ การ์ด สีม่วง นะ
Buffon, lovely take, but that is where it stopped.
ถ้า มันหลักการเดียวกับเมื่อกี้เลย
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
ถ้า featured players คน ไหน นะครับผมที่ได้ไป ต่อใน PES สองพัน ยี่สิบ เอ็ดนะครับ ถ้าได้ไปต่อนะ เขาจะไม่ เขาจะไม่ลบนักเตะเขาจะไม่
Checks on the touchline. A change
เอ่อเขาจะไม่
has to occur.
เขาจะไม่ลบหรือว่าเขาจะไม่เอาออก
Ruiz
นะ เพียงแต่ว่าเขาจะชดเชยให้คุณเป็นเอ่อ
to locate someone up front.
carry over player เหมือนกัน
Kaku,
เหมือนกับ base player เมื่อกี้เลย
Mbappe,
เช่น
Neymar,
ใครมีโรนัลโดไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนที่เป็น featured player ตันร้อยตันเก้าสิบเก้าตันร้อยหนึ่งอ่ะ
Mbappe. Oh, shooting chance! Kaku gets
เออไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนนะครับ
side.
เมื่อ PES สองพันยี่สิบเอ็ด เขาจะเปลี่ยนให้เป็น carry over player เวอร์ชั่นปกติ ไม่ใช่ base player ด้วยนะ เป็น carry สีเทานะ เป็น carry สีเทานะครับผม อ่ะ หลักการเดียวกันกับ base player เลย ถ้าเกิดว่านักเตะที่ไม่ได้ไปต่อ เขาจะสุ่มให้เป็น base player สี บอลเดียวกันระดับ
Keeper's got good distance on that.
เดียวกันนะอันนี้มันค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมบางคนน่าจะมีจำได้เขา
Yalcin.
ลางๆเนาะตอนไป สองพันสิบเก้า ไป สองพัน ยี่สิบ
Is there any support? He might not need it.
คิดว่าอันนี้หลักการเดียวกันนะครับสำหรับ base player กับ
Besiktas showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
featured players นะ ฮะ อ่ะประมาณ นี้นะครับ ส่วนนักเตะ ที่เป็นตำนานนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
Well, No, it's just about the sum of it, isn't it, Jim?
Legend Player การ์ดสีเหลือง นะครับหรือว่า Iconic Moment ที่เป็นการ์ดสีชมพูนะฮะ
Just has to be done.
ต้องบอกว่าการ์ดสีชมพูของ Iconic เนี่ยมันเพิ่งมีมาตอน PES สองพันยี่สิบ
Jordan Henderson.
นะ ตอน PES สองพันสิบเก้า ไม่มี Iconic Moment นะ มีแค่ Legend Player การ์ดสีเหลือง แต่ว่าหลักการของ PES สองพันสิบเก้า ไป PES สองพันยี่สิบ ที่เป็นนักเตะตำนานเนี่ย
Dele Alli.
เอ่อถ้าเป็นนักเตะตำนานที่มีลิขสิทธิ์ต่อนะครับ
Oh, good take in a good area.
มีลิขสิทธิ์ต่ออย่างเช่นโร เบโตคาร์ล
Inter are looking to make this one safe.
อสหรือว่าเดวิด เบคแฮมที่ใส่เสื้อ ชุดทีมชาติอังกฤษอะ
They want to reduce the risk.
ถ้ามีลิขสิทธิ์ต่อแบบนั้นนะครับ เราก็จะได้นักเตะตัวเดิม
Looks to bypass the midfield.
อืม ไม่ได้เปลี่ยนเป็น base player ให้นะ ได้นักเตะ ตำนาน
Very well to intervene.
คุณมีตำนานอยู่ คุณก็ได้ตำนานตัวเดิม เช่นเบคแฮมนะครับโรเบโตคาร์ลอสที่มีลิขสิทธิ์ต่อนะ ย้ำว่าที่มี ลิขสิทธิ์ต่อนะ
Dele Alli.
ไม่ได้เปลี่ยนเป็น carry over player เหมือนกับ feature player การ์ดสีม่วงนะ อันนี้ได้ตำนานเหมือนเดิมเลยนะครับ
Aurier.
แต่ถ้าเป็นตำนานที่
Just a few more moments for them to hang on.
ไม่มี ลิขสิทธิ์ต่อ ถ้าจำ กันได้นะ PES สองพันสิบเก้า ไป PES สองพันยี่สิบ เนี่ย นักเตะตำนานที่ไม่มีลิขสิทธิ์ต่อก็ส่วนใหญ่เป็นนัก
Hutchinson comes to win it back.
เตะของลิเวอร์พูลหมดเลยนะ สตีเวนเจอราร์ด ไมเคิลโอเว่น เมื่อก่อน PES สองพันสิบเก้า มีลิขสิทธิ์แต่พอ
Son Heung-min.
PES สองพันยี่สิบ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เจอราร์ดโอเว่นนักเตะตำนานของเอ่อลิเวอร์พูลหมดเลยอ่ะ
Skriniar. Koulibaly. Neymar.
ถูกชดเชยหมดนะ ผมไม่ใช้ คำว่าหายนะผมไม่ใช้คำว่าถูกลบนะ
And here's Dele Alli.
คือเพราะว่าเขาชดเชยให้เขาไม่ได้ยึดเราไปแบบยึดเราไป
Dele Alli!
เลย เขาชดเชยให้เรา
Oh, he's really drilled it.
เขาชดเชยให้เป็น base player แบบสุ่ม อืม
Referee looks at his watch and blows his whistle.
แต่ว่ามันก็ เทียบกันไม่ได้นะ เออบางคนก็ชอบนักเตะ
Inter Milan have held on.
ตำนานมากๆไงถูก ไหม เออทีนี้
Knife edge game,
ซึ่ง ถ้าจะพูดถึง
single goal margin.
เอ่อ Iconic Moment ที่
They have
เป็นการ์ดสีชมพู
get inside the ground tonight for a much anticipated game.
บอกแล้วไงว่าการ์ดสีชมพู Iconic เนี่ยมันเพิ่งมีมา
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
ตอน PES สองพัน ยี่สิบ PES สองพันสิบเก้าไม่มี ถูกไหม PES สองพันสิบเก้า
The car parks are full.
ไม่มีนะครับ ถ้าใช้หลัก การเดียวกันนะครับหมายความว่า
There is a torrent of humankind making its way from the nearby station,
นัก เตะตำนานไม่ว่าจะเป็น Legend Player การ์ดสีเหลืองหรือว่านักเตะเอ่อ Iconic Moment การ์ดสีชมพู
and we expect every seat to be filled.
นะฮะถ้าเกิดว่ามีลิขสิทธิ์ต่อนะครับ
Atmosphere
ถ้าเกิดว่ามีลิขสิทธิ์ต่อใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด
of great expectation and excitement.
นะ ครับคุณก็จะได้นักเตะตัวนั้นตัวเดิม ไม่ได้หายไปไหน อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเกิด ว่า Iconic Moment ใช้เงื่อนไขเดียวกับ
This place simply a monument to the game.
Legend Player
So much prestige, so much pride,
ผมไม่ฟันธงนะ เพราะ ว่าอย่างที่บอกครับ ไม่มี อะไรไม่มีใครฟันธงได้
so much passion
ว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
whenever football is played here.
ก่อนหน้านี้ก่อนที่ PES สองพันยี่สิบ
Just joining us, we are already underway.
จะอัปเกรดนะครับผมก็ทำคลิปแบบเนี้ย
There's a hit!
มาพูดคุยกันแบบเนี้ยว่า PES สองพันยี่สิบ จะเป็นยังไง และส่วนใหญ่ผมก็ สันนิษฐานถูก
Some of the best managers I've played for insisted on starting games as you mean to go on.
นะครับ แต่ ว่าบางอย่างที่มันไม่ถูกนะครับ ไม่มี ใครสืบได้ครับเป็นการ คาดการณ์เท่านั้นนะฮะท่านผู้ชม
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual.
ขอให้ เผื่อใจไว้บ้างนะฮะเผื่อใจไว้
He looks primed for more.
บ้างนะ
He really does look at
สำหรับ Iconic กับ Featured Players ถ้าเกิดว่ามี ลิขสิทธิ์ต่อ
Well, he was never going to miss from there.
นะครับ ก็ จะได้ไปต่อใน PES สองพันยี่สิบเอ็ดแต่ถามว่าถามต่อว่า
So much to aim at. It's almost criminal to see a defence fail to identify somebody who thrives when it comes to shooting stats.
แล้วเราจะรู้ได้ยัง ไงว่านักเตะคน ไหนมีลิขสิทธิ์นะ ครับ นักเตะคน ไหนมีลิขสิทธิ์นักเตะคนไหนไม่มี
They knew, yet they didn't lead, and they paid the price and deserved to.
ลิขสิทธิ์สโมสร ไหนมีลิขสิทธิ์ ต่อสโมสรไหน ไม่มีลิขสิทธิ์แล้ว อันนี้ผมตอบไม่ได้ครับ ผมตอบไม่ได้
Inter Milan ahead, one goal to the good.
ณตอนนี้เนี่ยเราตอบไม่ได้นะครับโค นามิไม่เปิดเผยนะ ไม่เปิดเผยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใครรู้นะใครรู้
And here's Messi.
ใครรู้ลึกนะใครรู้ลึกว่าเออโคนามิทำสัญญากับนักเตะคนไหนบ้างกับสโมสรไหนบ้างเนี่ยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะฮะ
Messi provides an outlet.
ก็เป็นข้อมูลกันไว้นะฮะ เพื่อเตรียมตัวนะครับ อันนี้พูดถึงการเปลี่ยนถ่ายนะฮะท่านผู้ชม
Mbappe.
อืม มา
It's the through ball.
ทีนี้
Ali.
ก็มาพูดต่อว่า
He's had a shot!
ที่บอกไปเมื่อกี้มันเป็นเงื่อนไขตอน PES สองพันสิบเก้า ไป PES สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ไม่ได้หมายแต่มันไม่เหมือนกับตอน PES สองพันสิบ แปด
Speed of thought, efficiency of movement,
มา PES สองพันสิบเก้า แล้วมันก็ไม่ได้อาจไม่ได้เหมือนกับ
and certainty of outcome. Well, considering he has a bit of a, a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
PES สองพันยี่สิบ ไป PES สองพัน ยี่สิบเอ็ด ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนมันมีการพัฒนาครับท่าน
It was both careless and costly from their answer to
ผู้ชม ปกติแล้วเนี่ยการพัฒนาเกมแต่ละภาคนะครับ
Inter Milan take a two-goal lead.
แต่ละปี เขาจะเป็นรูปแบบของ
Things should be comfortable from here on in.
การพัฒนาปรับปรุงไปหลาย
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned.
ๆ อย่าง ฟังตรงนี้ให้ดีนะ เขาจะ ปรับปรุงพัฒนา
I'm not sure they can gather themselves.
ไป หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่เพิ่มขึ้นนะครับ นักเตะอาจจะมีประเภทใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่า อาจจะ มีการ์ดสีเขียว
Goalkeeper's ball.
สีดำอะไรก็ว่าไป ไม่รู้ เราไม่มีใครรู้
Neymar.
มันคือการพัฒนา มันไม่ใช่การโยกข้อมูลครับ
Neymar goes looking.
เราอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าการเปลี่ยนแปลง
Mbappe really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
ใน PES สองพันยี่สิบ เอ็ดมันจะ เหมือนกับ PES สอง พันยี่สิบ ถ้ามันเหมือนมันไม่ใช่การพัฒนาครับ มันเป็นการโยกข้อมูล
It's Lukaku.
เออภาษาเทคนิคเขาเรียกว่า migration
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
เป็นการ โอนข้อมูลไม่ใช่ การพัฒนา นะ
A couple of his teammates were
ไม่ใช่การพัฒนานะถ้าแบบว่าหลัก การเดียวกันเป๊ะๆนักเตะเดียวกันเป๊ะๆโหมดเมินโหมดเดียวกันเป๊ะๆแล้วจะมีภาคใหม่ไป
very annoyed.
ทำไม
And it's played forward.
ถูกไหมมันมันเป็นการ พัฒนา มันจะต้องมี
No, that is pretty much the end of that.
โหมดใหม่ มันต้องมีอะไรใหม่ๆ เพิ่มขึ้นเสมอ มันต้องมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ได้เสมอท่านผู้ชมที่ฟังผมอยู่อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าใน
Mbappe.
สองพันยี่สิบเอ็ด
A reprieve, albeit perhaps momentary.
มันจะเหมือนกับตอนที่เปลี่ยนเป็น สองพันยี่สิบ ณ ตอน สองพันสิบเก้า ไม่มีอะไรฟันธงได้ณตอนนี้นะฮะ แต่ว่ามันก็สามารถเอามาเป็นการคาดการณ์ได้นะครับ ว่ามันก็จะน่าจะเป็นประมาณนี้ในหลาย ๆ เรื่อง แต่ในบางเรื่องก็คงมีการเปลี่ยนแปลง
Who's getting there?
เงื่อนไขเพื่อเพิ่ม
Son Heung-min. It's Son Heung-min!
ความสนุกให้กับเกมไปเรื่อย ๆ นะฮะท่านผู้ชม
Oh, good effort.
อืม
He got plenty on that.
ทีนี้
Son Heung-min brilliantly took control of that, which was exactly what the situation required.
มาถึง คำถามที่ว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่เกมจะเปลี่ยนเป็น PES สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ ตรงนี้ผมยังตอบไม่ได้ แล้วเกมก็ยังไม่มีการเปิดเผย แต่ถ้าเกิดใครรู้คอมเมนต์บอก คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูจากไทม์ไลน์ของ PES สองพันสิบเก้า ไป PES สองพัน ยี่สิบเนี่ย
Piqué plays it forward.
ถ้าเป็น PES Mobile นะ เอา PES Mobile นะ PES Mobile นะครับ โดยธรรมชาติเนี่ยเป็นลูกเมียน้อยของ PES Console PES เวอร์ชันหลักก็คือ
Jordi Alba.
PES Console กับ PES พี เอส โฟร์ Xbox อยู่แล้วนะ อืม เพราะฉะนั้นการอัปเดตอะไรต่างๆอ่ะจะมาทีหลังครับ
That could spell trouble.
จะมาทีหลัง PES เวอร์ชันหลัก
Hoists it forward.
Mobile เป็นเลือกลูกเมียน้อยนะ ตอน PES Mobile เปลี่ยนถ่ายจาก
Jordan Henderson.
PES สองพันสิบเก้า ไป PES สอง พันยี่สิบ
Dele Alli.
นะครับ
Now surely.
เอ่อ คือ
Jordan Henderson.
วันที่
Oh, Mbappe!
สิบแปด ตุลาคมสองพันสิบเก้า
And it's there!
สิบแปดตุลาคม สองพันสิบเก้า ผมจำเวลาได้เลยช่วงประมาณบ่ายสองกว่าๆช่วงประมาณบ่ายสอง
The lead is extended still further.
กว่าๆเปิดมาแว็บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ปิดไปนะครับ
Inter are really pouncing on any stray passes in midfield.
เพราะว่า มีปัญหา แ ล้วก็โอ้โห คนรอนานมากนะรอเป็นวันๆเลยนะฮะกว่า
We're talking seconds from interception to the back of the net.
จะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เสร็จใน
It's counter-attacking heaven.
ช่วงนั้นนะฮะอ่ะในช่วงตุลาแล้วกันในช่วง สิบแปด ตุลานะครับ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นช่วงเดียวกันไง ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นช่วงเดียวกัน ก็คืออาจจะเป็น ไม่ได้หมายความว่าจะเป็น สิบแปด ตุลา สองพันยี่สิบ นี้จะเป็น สองพัน PES สองพันยี่สิบเอ็ดไม่ใช่นะ
Three.
แต่มันก็เอามา เอามา
There is the half-time whistle.
คาด คาดคะเนได้นะ ครับว่าคงเป็นช่วงนั้น
Easy as one, two, three. It really has been that straightforward.
คงอาจจะเป็นช่วงตุลานะ ครับพฤศจิกาประมาณนี้นะ
I'll go through the match, but very little to suggest that
แต่ว่าไทม์ไลน์ก็อาจจะมีการเปลี่ยนไปด้วยสถานการณ์
will change
ปัจจุบันเนาะเรื่องโควิด
the second half.
สิบเก้า เรื่องทีม ความความพร้อมของโซนมิแล้ว
This looks well and truly sewn up already, Peter.
ก็โลกวงการ ฟุตบอลนะครับผมก็มีการเริ่มมาเตะแล้วหยุดกันไปเนี่ย
It's Lukaku!
การปิดเปิดฤดูกาลใหม่เนี่ยอาจจะอาจจะเปลี่ยนแปลง
Back of the net! Surely now they are well and truly out of sight.
ไปจากปี ปกตินะครับ ซึ่งไท ม์ไล น์ต่างๆ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ก็คงเป็นช่วงปลายปีนะ
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
ฮะช่วงปลาย ปีนะฮะอาจจะเป็น ตุลาพฤศจิกา ช่วงนี้นะฮะ
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and
ตาม สถิติคง ไม่ใช่ปีใหม่ เลยอะคงไม่ใช่ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด
that was a good example.
ตอนนี้เราเดือนอะไรอะเรา
Great contact, and
เดือน
the keeper had very little chance.
มิถุนายนนะ วันที่ผมอัดคลิปนี่คือ สิบเก้า มิถุนายน นะครับ
He's made it three.
นั่นหมายความว่าเรายังมี เวลาอีกเท่าไหร่อะ
Quite a day at the office for him.
มิถุนากรก ฎาสิงหากันยา
Uh, this has been an immense contribution from one player.
ตุลา
He's been just about unplayable.
อย่าง น้อยน่าจะประมาณ สี่เดือนนะฮะ
The irresistible force today.
สี่ เดือนคงไม่น่าปิดไวกว่านี้นะ คงไม่น่าเปลี่ยนไวกว่านี้ แต่อย่างที่บอกไง
Inter Milan totally rampant here.
ไม่มีใคร ฟันธงได้ครับไม่แน่ไง อาจจะอีก สาม เดือน อีก สองเดือนหรือเปล่าไม่รู้
Messi looking to get on the end of this.
แต่ว่าตอน PES สองพันยี่สิบอ่ะมันมาตุลานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปฟันธงอะไรนะครับ
It's a brilliant interception.
แต่ว่าก็ก็ถูกแล้วที่ท่านผู้ชมควรจะคิดคิดถึงอนาคตนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการวางแผนทำทีมของเรานะครับ
Here's Suarez.
เพราะว่า หลายคนเนี่ยก็เติมเงินมาเยอะนะครับ
Jordi Alba.
เพื่อลงทุนเปิด
It's a loose ball.
Featured Player โดยเฉพาะใครที่
Oh, the crowd clearly like what they just saw.
ลงทุน เปิด Iconic Moment โอ้โห
Some real no-nonsense defending.
มี Iconic Moment ในทีมเพียบเลยนะฮะ ลงทุนไปเยอะเลยนะครับ การที่นักเตะมันจะหายไปเนี่ยทุกคนก็เสียดายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
Mbappe.
แต่ว่า ในทางการตลาดของทางโคนามิเขาก็จะต้องทำอะไรมาเพื่อให้
It could be in. Son Heung-min! Well, he caught that pure,
ผู้เล่นเนี่ยมีเกิดความท้าทาย
but no end product.
มากขึ้นนะครับ เกิดการสร้าง
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
ทีมใหม่ นะฮะ แต่เขาก็ไม่ได้ใจร้ายเอา นักเตะเราไปหมดอยู่แล้วนะถ้าใช้เงื่อนไขเดิมนะครับ นักเตะที่มีลิขสิทธิ์เนี่ยก็คงได้ไปต่อสำหรับนักเตะ Iconic Moment กับ Legend Player นะ แต่ถ้าเป็น Featured Players ก็คงใช้เงื่อนไขเดิมก็คือชดเชยเป็น Carry Over Player ไปอย่างอย่างที่ผมบอกนะฮะท่านผู้ชม เราจะเล่นยังไงต่อจากนี้ไปในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของ PES สองพันยี่สิบ นะครับช่วงนี้ก็เหลืออีกไม่กี่เดือน
Lobs it in gently.
เนาะไม่กี่เดือนแต่ว่าเราบอกไม่ได้นะ
Delightful ball.
มัน มันคือกี่เดือน
Leno will lay claim to that.
กันแน่ มันคือกี่วันกันแน่ มันขึ้นอยู่กับแนวทางของท่านผู้ชมนะฮะ ในตอนในตอน PES สองพันสิบ ในช่วงปลายของ PES สองพันสิบเก้า
Mbappe.
เนี่ยก็มีผู้เล่นจำนวนมากนะครับผมที่
Now it's Lukaku. Allen goes for goal!
ไม่เปิด Featured Players เลยนะครับ เก็บทองไว้นะ เก็บทองไว้เพื่อเอาไว้เปิดเอาไว้เล่นใน PES สองพัน ยี่สิบ
Surely that completes the demolition
มันก็ขึ้นอยู่กับ แนวทางของท่านผู้ชมแต่ละคนนะว่าจะเล่นแบบนั้นหรือ
at the already.
เปล่าเพราะว่าถ้า
It's part of the game, Peter.
เปิดไป
It has to get ruthless.
ก็ได้ชดเชยเปลี่ยนเป็นเปลี่ยน
Simply
เป็นการ์ดสีเทาอยู่ดี
just doesn't play a part.
อะไรประมาณนั้นนะณตอน PES สองพันสิบเก้า ไป PES สองพันยี่สิบ แต่ก็มีผู้เล่นจำนวนมากนะครับที่เหมือนผม ผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่สนุกกับปัจจุบันครับ สนุกกับปัจจุบันอนาคต อนาคตค่อยว่ากัน อันนี้มันเป็นเรื่องของเกมครับไม่ใช่เรื่องของ
Inter Milan tear their opponents apart once again.
ธุรกิจ นะครับ เรา ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปวางแผน ทำธุรกิจอะไรขนาดนั้น
They are utterly ruthless.
นะฮะ อันนี้แนวทางแนวทางส่วนตัวของผมเองนะแนวทางของท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้นะ
Forward it goes.
แต่ผมอะเล่นสนุกอยู่กับปัจจุบันนะครับ
Suarez puts one over.
มีแพ็คอะไรมาเปิด ผมก็เปิด แต่ว่า เปิดพอสมควร
This needed to be better than that, and he knows it.
เปิดพอประมาณนะ ครับ อะไรจะเกิดก็เกิดครับ มันเป็นเรื่องของ
Ball's loose, he's after it.
Data มันเป็นเรื่องของสิ่งที่จับต้องไม่ได้ มันอยู่ในข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์
Neymar.
อืมผมก็เล่นเกมมาตั้งแต่แบบเบาะเอ้ยไม่ได้แบบเบาะ <laughs> ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับผมเรื่องนี้ก็ทำใจได้อยู่แล้วนะ อะไร จะหายก็หายครับ
That's the end of that. It all started well enough.
ปัจจุบันเราก็เล่นให้สนุกก็พอครับ แต่ว่าก็อย่าไปอาจจะลดใครที่แบบ สายเปย์ก็อาจจะลดการเปย์ลงบ้างนะฮะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรื่องของลิขสิทธิ์ของนักเตะ
Roberto.
Iconic Moment เนี่ยแต่ถ้าเกิดมีข่าวยังไงนะครับผมผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทราบอีกทีหนึ่งว่านักเตะใครบ้างที่ได้ไปต่อนะฮะนักเตะสโมสรไหนบ้างที่โคนามิเนี่ยมีลิขสิทธิ์
And it's Vidal.
ต่อผมอาจจะ
Played out to the right.
ไปสืบมาให้แล้วก็อาจจะทำคลิปสรุปรวมให้อีกทีนะฮะท่านผู้ชมอ่ะ
Neymar
มีอะไรบ้าง ครับ
tries to get it forward quickly.
ที่อันนี้ท้ายคลิปแล้วนะครับไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
Lukaku tries lifting it over.
ก็ ถ้าจริงๆอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะส่วนของนักเตะนะครับจริงๆในเกมนี้หลังจากเกมเปลี่ยนภาคมันก็จะ
Forward it goes.
มี
Neymar on a charge down the left.
หลายอย่างที่อัปเดตไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดใหม่ที่อาจจะเข้ามานะครับผมเงื่อนไขต่างๆ
Shapes to shoot.
โค้ชจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เราพูดแค่นักเตะอย่างเดียวนะโค้ชจะเป็นยังไงแล้วนักเตะมันก็จะมีเรื่องของเลเวลด้วยเลเวลที่ตันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างมันมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายรวมถึงไอเทมต่างๆที่อยู่ในคลังเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเงินของเราจะเป็นยังไงบ้างแต่ท่านผู้ชมสบายใจได้เลยเรื่องของเงินเนี่ยน่าจะไม่หายไปไหนแน่นอนครับอันนี้เป็นเป็นหน่วยเป็นสิ่งที่เอาไว้ซื้อขายกันในเกมเนี่ยเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนไม่น่าจะหายอะไรอยู่แล้วนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าจะ
Lukaku back offside. Piqué. Jordi Alba. And here's Suarez.
ให้ความกระจ่างกับท่านผู้ชมที่ตั้งใจ ฟังนะครับผมมา
Son Heung-min.
จนถึง
Dele Alli.
ช่วงท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ตั้งใจฟังนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่พอถึงเวลาจริงๆนะครับอาจจะมีการคาดเคลื่อนไปหรือว่าสิ่งที่ผมพูดไปอาจ
Mbappe. Oh, shooting chance!
จะมีอะไรที่
Keeper always had the better of that.
ตกหล่นไปนะครับหรือว่าไม่ถูกต้องยังไงนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้เลยนะครับผมอันนี้คือผมพูดยาวๆรวดเดียวนะฮะไม่มีตัดนะครับจากความรู้สึกจาก ประสบการณ์ที่
And that's it. Inter Milan very much the dominant side, almost the only side.
ที่ดู มาตอนนั้นนะฮะ ท่านผู้ชมก็ล้วนๆเลยนะครับผม ไม่มีการ เฟกแต่อย่างใด นะครับพูดด้วย
Time they got on the ball, they looked like scoring.
ใจจริงทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่
They landslide.
ติดตามกันมาตลอดแล้ว
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
ก็ขอขอบคุณที่ ตั้งใจฟังคลิปนี้
Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what unfolded and allowed them to dictate
นะฮะ ผมอาจ จะใส่ภาพบ้างนะ ครับผมเพื่อให้ เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับแต่บางเรื่องถ้าผมอาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะครับผมก็
Jim alongside me.
อยากให้เข้าใจ ลึกๆนะฮะอยากจะให้
Fans make their way home, so must we.
เข้าใจลงละเอียดนะครับโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครที่ติดตามผมมานานแล้วนะฮะดูคลิปมานานแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะเราดูหลังบ้านแล้วเขามีบาง
See you next
จำนวนมากนะครับผมที่ดูคลิปแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับกำลังใจคนทำคลิปนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะอย่างที่บอกใครยังไม่ได้กด sub นะ ครับแล้วเจอกัน
Jim, how do you reflect on what we've seen?
คลิปต่อไปครับแล้วมีอะไรอัปเดต ผมจะมา
Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what unfolded and allowed them to dictate.
กอดคอคุยแบบนี้ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ